ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับ ทุกคนวันนี้ผมช่องวสันต์ดาวเทียมกับรายการคนกับป่า ได้พาพี่น้องมาชมนะครับ เพื่อนๆพี่น้องมาชม เกี่ยวกับต้นไม้กับกอไผ่นะครับ ไม้ ไม้ป่ากับไผ่นะครับที่ปลูกพร้อมกัน ผมก็ไม่คิดว่ามันจะโตนะครับที่แรกก็ปลูก ปลูกไผ่ไปก่อนครับ ประมาณสิบวันนี่แหละผมก็เลยได้เบี้ยไม้มาต้นไม้มา <coughs> ต้นไม้ต้นนั้นก็คือต้นไม้ป่านะครับที่เพาะเองอะไรเองทุกอย่าง มันก็จะโตหน่อยเป็นต้นไม้ต้นกระบากครับนี่ต้นต้นกระบาก กระบากต้นนี้ครับมาปลูกทีหลังกับกับไผ่ไผ่ติดหน่อแล้วนะครับ ประมาณเกือบยี่สิบวันครับก็ไผ่ลงก่อนก็ สูสีกันนะครับ แต่ถ้าหมายถึงว่าการกำเนิดหรือเกิดก่อนนี่ต้น กระบากจะเกิดก่อนเพราะว่าต้นเบี้ยต้นกระบากนี่ต้นกล้าจะสูงประมาณสามสิบเซน ไผ่นี่เพิ่งเอาลงเป็นลำนะครับ ผมตัดบ้องครับตัดเป็นบ้องแล้วก็เอาน้ำกรอกแล้วก็ขุดหลุมฝังไว้ มันก็เกิดดีนะครับแต่ว่ามันช้าหน่อย ตัดเป็นข้อข้อข้อหมายถึงว่าตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้ เอาน้ำกรอกแล้วก็มาฝังครับฝังดินไว้ก็ลองดูครับส่วนเทคนิคเทคนิคใหม่ๆเข้ามา ก็โตดีนะครับแต่ว่ามันจะสู้ไผ่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าดูๆแล้วมันก็สูสีถ้าผมตัดสางกิ่งไผ่ออกนะครับ ผมคิดว่ามันก็จะสู้กันได้ขึ้นได้นะครับเพราะว่าบางต้นก็สูง เท่าเทียมกันนะครับ มันต้นกระบากต้นนี้กับ ไผ่กิมซุงนะครับ ต้นเหลืองๆหน่อยมันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับปลูกติดติดกันเลยนะครับ ก็โตได้ดีนะครับแล้วก็ จะมีกรณีหลายๆต้นนะครับที่อยู่กับกอไผ่ ในโซนนี้ก็จะเป็นไผ่กิมซุงเหมือนกันครับแต่ก็มียางนา อาจจะต้นเล็กหน่อย ตัวนี้มาปลูกส้มครับกายปลูกส้มก็โตไม่ทันกัน นี่กระบากต้นหนึ่งปลูกส้มนะครับ ผมคิดว่ามันจะจะขึ้นทันกันไหมกับไผ่ นี่ยางนานะครับยางนาปลูกพร้อมกันกับไผ่เลยปีเดียวกัน คือสองปี นี่ก็ยางนาปลูกกับไผ่ ผมเคยไปเห็นต้นยางนาอยู่กลางกอไผ่เหมือนกันนะครับก็โตนะครับโตเท่ากัน คนโอบนะครับคนโอบคนหนึ่งแล้วก็ไผ่ก็ ล้อมรอบอยู่ กับ ยางนานะครับ ก็อยู่กันได้นะครับ ก็โตดีผมก็เลยลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงไผ่กับยางนา กับต้นไม้ป่า จะขึ้นได้ทันกันไหม สู้กันได้ไหมมีอะไรบ้างอันนี้ต้นมะม่วงกระล่อนนะครับมะม่วงป่า ก็อยู่ห่างจากไผ่ประมาณสองเมตร แต่ที่ติดติดกันจริงๆก็คือต้นต้นยางพาราเอ้ยยางยางนานะครับ อยู่ติดกันเลยครับสูงเกือบเท่ากันเลยครับ ยางนาต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตร ไผ่ก็อยู่ประมาณห้าเมตร ก็ผมจะสางไผ่ออกครับสางกอไผ่ให้มันบางๆ เพื่อให้ยางนาได้ขึ้นได้ พร้อมกันนะครับ เป็นความคิดของผมนะครับก็เลยต้อง ศึกษา ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ที่สู้ได้จริงๆก็คือต้นกระถินนรงค์กับต้น ถินเทพเทพานะก็สู้ได้ยางนาก็ไปรอดนะครับนี่ ห่างกันแค่ศอกเดียวครับนี่ ประมาณสามสิบเซนนะครับสามสิบเซน ก็ขึ้นได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ลองไม่รู้นะครับก็ลองดูก็ปลูกลองดูหลายๆต้น หลายๆที่ หลายๆหลุม เพราะนั้นก็ไผ่จะตายนะครับไผ่ไผ่ตายเยอะต้นไม้เลยขึ้นได้นะครับ ทีนี้ตอนเย็นๆนะครับตะวันกำลังตกดินพอดีค่ำๆมันอยู่ติดกับสวนปาล์มครับตรงนี้ยุงเยอะหน่อย นี่ครับต้นยางนาก็ขึ้นได้นะครับมาดูโซนนี้ นี่พยุงก็ได้อยู่นะครับพอได้ ตะเคียนนะครับตะเคียนอีกอีก อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าปลูก ใส่กับไผ่ แล้วได้กินหน่อไผ่ด้วยได้ไม้ด้วย มันจะมีตะเคียนห่างจากไผ่ประมาณสองเมตร แล้วก็จะเป็นอะลางต้นอะลางนี่ขึ้นเองครับหรือว่านนทรีนะครับขึ้นเอง ติดกับกอไผ่เลยครับอยู่ประมาณ ห้าสิบเซน แล้วจะมีต้นกระบาก กระบากกับเอ่ออะไรล่ะกระถินนรงค์ กระบากที่ผมปลูกนะครับแต่กระถินนรงค์เกิดเองอะลางเกิดเองแต่กระบากก็เกิดได้ก็โตดีนะครับ แข่งกันได้นะครับสบายๆเลย ทันกันนะครับเพราะว่ามันผมปลูกห่างระยะแถวแต่ว่าต้นต้นแถวเออปลูกห่างระยะร่องนะครับแต่ว่าแถวปลูกถี่ ก็เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งครับให้พี่น้องมิตรสหายสายเขียวได้ไปดูไปเออไปตัดสินใจปลูกนะครับ ที่ปลูกแล้วก็ดูแลรักษากันให้ดีนะครับ สำคัญก็คือไฟแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็เป็นการ คลิปสั้นๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับการปลูก ไผ่กับ ไม้ป่าชนิดไหนที่โตได้ทันกันและปลูกยังไงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ